ทุกคน หนูจะไม่ได้ลงคลิปแล้วนะ เพราะถ้าเพื่อนมีเน็ตหนูก็จะโทร ถ้าเพื่อนไม่มีเน็ตก็ไม่โทร ก็ไม่ลงคลิป เพราะเพื่อนกลับบ้าน วันนี้วันที่ 20 เดือนตุลา 2568 หรือ ค.ศ. 2025 หนูไม่ได้ลงคลิปเพราะเพื่อนกลับ 5 โมง และเพื่อนไม่มีเน็ตใช้ หนูขออนุญาต เพราะว่าไม่ได้ลงคลิป ขอโทษจริงๆ เอ่ยปากเลยว่าขอโทษ ว่าเพราะไม่มีเพื่อน เพราะเพื่อนเป็นกำลังใจให้หนู หนูก็รักเพื่อน เพื่อนก็รักหนู ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิป หนูต้องมีเพื่อน เพราะเพื่อนเป็นกำลังใจ แต่เพื่อนไม่มีเน็ตก็ไม่สามารถโทรคุยได้ มันจำเป็น หนูขอโทษจริงๆ ขอโทษอีกรอบเลย ขอโทษ ไม่ต้องติดตามหนูแล้วก็ได้ ในใจของทุกคน ขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิป เพื่อนหนูชื่อข้าวฟ่าง เขาไม่มีเน็ตใช้ ถ้าเขาไปบ้านพ่อ ถ้าเขาไปบ้านพ่อเขา ขออนุญาตที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆ นะคะ ขอโทษค่ะ